สวัสดีนะครับวันนี้ก็มาพบกับ การ อัปโหลดคลิปแบบ เขาเรียกว่า อัพบัคประจำสัปดาห์นะฮะ วิธี ส่งชื่อเสียงสำหรับ ตอนนี้นะฮะก็อาจจะต้อง เปลี่ยนวิธีด้วยความที่ว่าตอนนี้ เกมน่าจะมีบั๊กอยู่นะฮะถ้าคุณอยากจะส่งชื่อเสียงโดยการที่ ส่งเพิ่ม2ครั้ง หมายถึงว่าปกติเราจะส่งครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะส่งได้ตลอดเรื่อยๆใช่ปะแต่ตอนนี้มันเป็นบั๊กอยู่ครับเราสามารถที่จะส่งได้แค่ครั้งเดียว แล้วเราต้องรีตัวละคร แต่อันนี้ผมจะทดสอบแบบวิธีทำโดยการที่ว่าส่ง1หนแล้วรีตัวละครนะฮะเพื่อที่ ตัวละครเรานะครับหรือตัวเกมจะไม่ค้างนะครับอันนี้ก็วิธีทำก็ปกตินะฮะก็กดคุยนะฮะแล้วก็เลือก quest อันนี้ผมจะส่งเป็น quest ดาเลโก้นะฮะอันนี้จะมีตัวนี้อยู่ นี่นะครับ อันนี้เราก็จะส่งขึ้นไปแล้วนะแต่ถ้าคราวนี้ถ้าคุณส่งแบบปกติส่งซ้ำอีกทีตัวละครคุณจะค้าง วิธีแก้ปัญหาคือกด รีตัวละครฮะ แล้วเข้ามาใหม่ แล้วทำการส่งใหม่อีกครั้งครับ ตัวละครเราจะไม่ค้างนะฮะแต่ชื่อเสียงเราก็จะส่งได้ปกติ ส่วน ถ้าใครส่งแล้วไม่รีมันจะค้างแต่นี่ผมไม่ได้ทดสอบอะไรนี่นะจะลองใช้แบบคนละ quest ไม่รู้ว่ามันจะค้างเปล่าอันนี้ผมได้ลองก็เลยมาลองตรงนี้ให้ดูด้วยเหมือนกัน อันนี้จะเป็น quest ที่ไม่ซ้ำกันนะถ้าเป็นอันนี้ energy แต่ถ้าผมไม่รีอ่ะ จะลองดูว่าจะค้างหรือเปล่า ถ้าคนละ quest ไม่ค้างนะฮะแต่ถ้าเป็น quest เดียวกันห้ามส่งซ้ำ ตัวอย่างอันนี้นะฮะ อันนี้ส่งไปได้นะ เพราะว่ามันคนละ quest กับที่เราส่งไปเมื่อกี้นะอันนั้นเมื่อกี้ของ quest เสกคราวนี้ จะเป็นปัญหาคือเลโก้ เกมดี ไปแล้วครับบ๊ายบาย